คลิปนี้นะครับคุณจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการส่งของสั่งของทำการค้าที่ลาวไม่ต้องทำอะไรเลยอะเพียงแค่นับตังค์มีคนทำให้เสร็จ ทั้งจัดส่งเก็บสต็อกเก็บเงินปลายทางโอนให้เรา สุดยอดจริงๆสบายดีสวัสดีครับแนะนำผู้หญิงคนหนึ่งนะครับให้รู้จักครับ ที่เขาทำธุรกิจที่ลาวมาเกือบยี่สิบปีหญิงปุ๋ยลุยลาวนั่นเอง ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการส่งของสั่งของนะฮะแล้วก็อยากจะทำการค้าทำรู้จักกับที่สปป.ลาวนะครับว่าทำวิธีการยังไงเหมาะมากครับสำหรับเจ้าของสินค้าที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายแหล่ที่ทำกันอยู่แล้วนะครับที่เมืองไทยหรือที่ลาวกันเองก็ดีเนี่ยเขามีคลังสินค้าที่จะสต็อกของให้นะครับแล้วก็มีการจัดส่งไปให้ถึงทุกที่และขณะเดียวกันอ่ะเก็บเงินให้ด้วยฮะแล้วก็โอนกลับมาให้เราตามยอดนั้นๆสุดยอดมากๆคือหญิงปุ๋ยลุยลาวนะครับเขาอ่ะมีธุรกิจอยู่ที่สปป.ลาวอยู่แล้วนะครับเขาเป็นคนที่นำพาสินค้าดังๆที่เมืองไทยนะครับเข้าไปที่สปป.ลาวครับถ้าเกิดผมเอ่ยชื่อมาบางอย่างเนี่ยคุณจะร้องอ๋อทันทีอย่างเช่นไวตามิลอิชิตันเท่าแก่น้อยโยโย่ผลิตภัณฑ์ของมากมายเลยประมาณแบบอย่างเป็นร้อยชนิดเป็นร้อยสินค้านะฮะที่จัดส่งให้กับร้านค้าครับถ้าเกิดผมบอกว่าบริษัทสีไข่การค้านะฮะหรือว่าในเครือก็คือโชคอำนวยหรือแหลมทองเนี่ยทางคนลาวเนี่ยก็จะรู้จักดีนะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับคุณเจมส์เจ้าของเจมานะคะ
ทำธุรกิจอย่างนี้มานานมากแล้วและขณะเดียวกันตอนนี้เขาเปิดธุรกิจใหม่ครับก็คือเราอยากจะเอามาบอกกันนะฮะก็คือสำหรับผู้ที่มีสินค้าที่อยู่ในเมืองไทยนะครับที่อยากจะไปลุยตลาดลาวหรือว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับที่คิดว่าตอนนี้กำลังขายของอยู่แล้วก็อยากจะมาขายของที่ลาวเป็นลักษณะของแม่ค้าออนไลน์ลองติดต่อไปครับตอนแรกเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันจะยุ่งยากเปล่านะคือเชื่อไหมผมจะเล่าประสบการณ์ผมให้ฟังก็คือว่าตอนแรกเนี่ยผมอยากทำเสื้อมานานมากแล้วนะฮะแล้วก็ให้ทำเสื้อขายก็ได้ทำเสื้อแจกก็ได้นะฮะเสื้อไทยลาว together เนี่ยนะฮะ แล้วก็เราคิดมาอยู่นานมากนะครับคือจริงๆแล้วผลิตน่ะไม่ยากหรอกแต่ว่าเราจะส่งยังไงอ่ะเอ๊ะจะทำยังไงนะจะต้องส่งกันยังไงนะต้องส่งไปทางนี้ก่อนหรือเปล่าส่งไปหนองคายก่อนหรือเปล่าแล้วข้ามไปสปป.ลาวแล้วสปป.ลาวจะส่งยังไงต้องเขียนชื่อที่อยู่กันยังไงเราเองที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยล่ะแต่ว่าขณะเดียวกันคุณปุ๋ยเนี่ยเขามีพนักงานขนส่งเขามีบุคลากรเรียบร้อยหมดแล้วไงและเขาก็เดินทางไปในแต่ละแขวงอยู่แล้วเขาก็เลยเกิดธุรกิจขึ้นมาใหม่ครับให้กับแม่ค้าออนไลน์นะฮะคนที่อยากจะขายของที่ลาวแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของสินค้านะครับที่อยากจะบุกตลาดเพื่อที่เอาสินค้าคุณภาพของคุณเนี่ยไปให้ที่สปป.ลาวนะครับ คือมันง่ายมากคือผมมาทำเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังผลิตอยู่นะฮะ ก็คนเข้ามาแบบว่าซื้อกันอย่างเยอะมากนะฮะ ขณะเดียวกันผมก็เพียงแค่ผลิตแล้วก็ส่งไปให้คุณปุ๋ยนะฮะ คุณปุ๋ยเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของการที่เอาสินค้าของเราเนี่ยแหละไปแล้วก็ packing จ่าหน้าแล้วก็จัดส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เก็บตังค์ปลายทาง แล้วก็ขณะเดียวกันก็โอนกลับมาให้เราตามจำนวนนั้นๆที่เราขายได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นมันเลยตัดขั้นตอนอะไรบางอย่างไปตรงที่ถ้าเราส่งเป็นชิ้นๆว่าใครสั่งและออเดอร์ในแต่ละอันแต่ละอันเราก็คงจะต้องทำทุกวันทุกวันใช่ไหมแต่ว่าหญิงปุ๋ยลุยลาวเนี่ยเขามีคลังเขามีสต็อกสินค้า เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะยกล็อตนั้นๆไปไว้ที่เขาได้เลย แล้วก็ส่งแค่รายชื่อไปในทุกวัน <laughs> ในทุกอาทิตย์ แล้วเขาก็จะทำการตัดเตรียม packing แล้วก็ส่งไปให้ แล้วขณะเดียวกันก็เก็บเงินโอนเงินกลับมาให้เรา มันง่ายมากๆเลยนะโลกนะสมัยนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณหญิงปุ๋ยลุยลาวเนี่ยเขาก็จะเหมาะกับการที่เราขายของเป็นสต็อกสินค้านะฮะเจ้าของสินค้าจะเหมาะมากๆ แต่จะไม่เหมาะกับสินค้าที่อยากจะส่งเพียงแค่ชิ้นเดียว ถ้าเกิดสินค้าส่งชิ้นเดียวเนี่ยผมอยากจะแนะนำอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือ พี เอส วี พูนสวัสดิ์ขนส่งนั่นเอง ผมเคยได้ทำคลิปไปหนึ่งครั้งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เนี่ยอยู่มุมขวานะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะส่งสินค้าชิ้นเดียวชิ้นเดียวนะครับก็ส่งทางด้านนี้ครับ คุณจะสั่งของจาก Lazada จากจีน มีคนคนหนึ่งสั่งเครื่องซักผ้าเนี่ยก็สามารถที่จะมาส่งให้ที่ คือพูนสวัสดิ์เนี่ยเขาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เขาสามารถจัดการให้เลยครับ แล้วก็ส่งไปที่สปปลาวนะครับ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของเป็นชิ้นเดียวๆนะฮะ แต่กับคุณหญิงปุ๋ยลุยลาวเนี่ยก็เป็นลักษณะของอีกหนึ่งธุรกิจครับเป็นลักษณะของล็อตใหญ่ๆนะฮะ ก็คือคุณจะเป็นเครื่องสำอางแป้งลิปสติก หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเลยนะครับ ก็เพราะว่าเขาอ่ะจะจัดการทำการ packing แล้วก็ส่งไปให้ถึงมือผู้บริโภคได้ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองติดต่อและสอบถามไปนะ ผมจะส่งลิงก์เพจเนี่ยไปให้นะฮะ และนี่ก็เป็นอีกช่องทางช่องทางนึงเนาะ มันเป็นความรู้ใหม่ละ แล้วก็เป็นอีกช่องทางช่องทางหนึ่งที่เราอ่ะจะเชื่อมต่อกันนะฮะ เพื่อที่และเราสองประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกันง่ายขึ้น ขายของกันไปมาได้ง่ายขึ้นนะฮะ ลาวเองอยากจะขายของมาไทยหรือไทยเองอยากจะขายของมาลาวเนี่ยติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะผมก็เชื่อว่าสินค้าเราทั้งสองฝั่งเนี่ยก็สามารถที่จะส่งออกหรือนำเข้าเนี่ยไปได้เสมอครับ ก็คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ